สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทานก๋วยเตี๋ยวกัน แอนเอาเกาเหลา ลูกสาวเอาก๋วยเตี๋ยวเด็กไม่ใส่ผัก นะคะ ไม่ต้องถามว่าทำไมถึงอ้วนเพราะว่าไม่ยอมกินผัก แล้วก็จะเอาลูกชิ้นต้องเอาลูกชิ้นแม่ไป นะไหนตู้เต้าหู้มาให้แม่แล้ว
เจอแล้ว
นี่สามกินขาอันนี้ของแฟนนะคะ เห็นหรือเปล่าไม่เห็นจะเห็นอะไรไม่รู้อยู่ไหนมาต้องมองไม่เห็นเลย อีกหน่อยหน่อยหน่อยค่ะ
ไม่ถึงมันมันถามหนู
อ้าวไม่ใช่ไม่ใช่เห็นยังเห็นแล้วเห็นแล้วอ่าโอเค
เห็นอยู่ครึ่งชาม
เห็นอยู่ครึ่งชามเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปหาหมอฟันนะคะ ให้หมอดูว่า ไม่อยากดัดฟันแต่ ฟันห่างฟันล่างห่างจะล้มแล้ว ซี่นี้จะล้มแล้วนะคะมันไม่ล้มหรอกแต่มันห่างมากขึ้นมากขึ้นอ่ะ กลัวจะไม่มีฟันกินข้าวเดี๋ยวไปดูก่อนแต่ถ้าหมอพูดไม่ถูกใจก็จะทานแล้วก็ไม่ดัด เดี๋ยวไปเจอกันที่คลินิกหมอฟันอีกทีนะคะค่ะตอนนี้ถึงบ้านแล้วนะคะ ดีใจที่ไม่ต้องดัดฟันคุณหมอบอกว่า
ห้าร้อย
เดี๋ยว อ้าวมีคนขโมยตังค์ห้าร้อยอีกแล้ว เครียดหมอบอกว่าไม่ต้องดัด เพราะว่าจริงๆแล้วฟันแอนมันเรียงตัวแล้วมันมีอยู่แค่สองฝั่งนี้ที่ว่ามันห่าง
ลงแท็กซี่เปล่า
ก็เลยไม่ต้องไม่ต้องดัดฟัน
ฮะ
แม่งไม่เคยปฏิเสธเลยนะ
แล้วก็ไปเสริมฟันเนื้อฟันเอาข้างละหนึ่งมิลใช่ไหม ข้างละหนึ่งมิล มิลละ
กินเกี๊ยวทอดป่ะเนี่ย
พันกว่า
มิลละอะไรอะ
ฮะ
มิลละเท่าไหร่มิลละเท่าไหร่
ให้โดนนครโมเขาเงิน
ฮะ
พันสอง
มิลละมิลละพันสองนะคะแต่ตอนนี้คือ
กิน
กินอะไรลองเย็นก่อน
คิว คิวยาวไปถึง
หมูแข็งโป๊กเลย
คิวคิวยาวถึงวัน
นุนา
คิวยาวถึงเมื่อไหร่นะคะ
นุนาค่ะ
วันที่ค่ะวันที่
ไม่รู้ค่ะ
คิวยาวคุณหมอบอกคิวยาวถึงมิถุนา Visuda ก็เลยไม่จองคิวนะคะเดี๋ยวเผื่อลองเปลี่ยนร้านดูว่าร้านไหนใกล้ๆเดี๋ยว search ดูข้อมูลในเน็ตก่อนว่าไอ้การเสริมฟันเพราะว่าฟันมันห่างเยอะ ถ้าเสริมนี่สงสัยจะมันจะค่อนข้างออกจะไปทางจอ แต่แต่ถ้ามันไม่ล้ม ข้าพเจ้าก็จะปล่อยให้มันห่างมันอยู่อย่างนี้แล้วแล้วสิบล้อไปจอดนะคะจะสิบล้อไปจอดที่ร่องฟันซี่นี้ ซี่นี้นิดหน่อยไม่เท่าไหร่แต่ซี่นี้ถ้าเสริมสงสัยว่า คือแบบคงใหญ่มากอะสาเหตุที่ห่างไม่รู้เป็นเพราะเหตุอันใดก็ไม่ทราบมันก็ห่างมาตั้งแต่เด็กแล้วมั้ง แต่ว่าหมอหมอฟันประจำชอบบ่นขูดหินปูนทีก็บ่นทีขูดหินปูนทีก็บ่นเท นะคะว่าจะสั่งคนไปเก็บหมอฟันแล้วโอเคเดี๋ยวเราจะมากิน โยเกิร์ต พอดีเป็น ไปถึงเทศกาลของผู้หญิงจะเป็น ละ
กินกระเพาะปลาแล้วคนเหม็นเลย
ยุ่งเนาะ ยุ่งจริง บอกว่า จะเป็นเมนค่ะจะเป็นเมนจะเป็นรอบเดือนแล้วมันจะหิวแล้วก็กำลังลดน้ำหนักอยู่ด้วยก็เลย กินเกาเหลาแล้วไม่อิ่ม <laughs> กินเกาเหลาแล้วยังรู้สึกว่า เฮ้ยดูดิ ท่านผู้ชมเออดูดิดูมันขโมยของแม่กินอีกแล้วอ่ะ ก็เลยบอกว่าดูดิเหลือนิดเดียวเลย คือกินเกาเหลาแล้วไม่อิ่มก็เลยต้องเอานี้กินเข้าไปช่วยแต่คือคนอันลดน้ำหนักและอันใจแข็งพอนะคะถ้าตัดสินใจลดแล้วจะไม่แตะต้อง
เออ
สิ่งที่มันทำให้อ้วน
เช่นอย่างนู้น
จนกว่าน้ำหนักจนกว่าน้ำหนักของเราจะได้มาตรฐานห้าสิบสามกิโลแต่ตอนนี้คือชั่งน้ำหนักไม่ได้เลยอ่ะมันนิ่งมากนิ่งมากเพราะว่าไม่รู้คนอื่นเป็นแบบอันหรือเปล่าก็คือ เวลาจะเป็นรอบเดือนเนี่ยหรือว่าระหว่างเป็นเนี่ยน้ำหนักขึ้นมาเองหนึ่งกิโลโดยไม่รู้ตัวแต่น้อง น้องการที่อยู่ข้างๆบ้านเนี่ยเป็นเหมือนกันคือน้ำหนักขึ้นเองแล้วพอหมดรอบเดือนปุ๊บน้ำหนักเธอหายไปเองโลนึงปานว่าโดนเฉาะน้ำหนักทิ้งหรือว่าเอาถุงน้ำมาถือไว้แล้วทิ้งถุงน้ำนะคะเดี๋ยวรอรอให้หมดรอบเดือนของน่าจะมาอาทิตย์หน้าแล้วเดี๋ยวเรามาชั่งกันเป็นกำลังใจให้เพื่อนทุกคนที่คิดจะลดน้ำหนักนะคะอย่าปล่อยให้อ้วนนะสาวๆอย่างเช่นผู้หญิงคนนี้ เอามือรองนางอ้วนมากสาเหตุที่นางอ้วนเพราะว่า หมาให้กินผักใช่ไหม
ไม่กินอะไรเลย
ไม่กินผักเลยค่ะอย่างที่เห็นนะคะตอนกินก๋วยเตี๋ยวนางก็ไม่กินผักมีแต่เส้น แล้วก็เอาลูกชิ้นแม่ หมูแม่แล้วทำไมนั่งมันก็มืดหน่อยมันโชว์ความขาวตรงนี้หน่อย
เออ
งั้นไม่ได้เล่น iPhone เว้ยเฮ้ย
พูดไปเลย
โอ้ยเนี่ยนะคะเดินโผล่เอาหัวโผล่อย่างนี้ไปงุ้มมันไม่มีแสง
เออขาว
ดูหน้าแม่จะวัดใจไหนว่าวัดใจ วัดใจนะอย่าทำหน้าผอม รักไก่นี่ถ้าไม่ดีเอาหน้าปกติอย่าอย่าแอบอย่าแอบหาเหลี่ยม นางหาเหลี่ยมผอมอย่ายิ้มดิยิ้มแล้วหน้าบานนะคะ ถ้าใครไม่เชื่อว่าเราเป็นแม่ลูกกันขอดูใบเกิดได้นะคะ <laughs> เพราะว่าปกติเวลาไปโรงเรียนเขาจะต้องพกใบเกิดทุกครั้งเพราะอาจารย์ไม่เคยให้พาออกนอกเรียนเนื่องจากว่า
หน้าไม่เหมือนกัน
พูดดังๆมันไม่เสียงมันไม่เข้า
พูดเลยเลย
เนื่องจากว่าอาจารย์ไม่เชื่อค่ะว่าเป็นแม่ลูกกันเขาบอกว่าหน้าไม่เหมือนกันนะต้องถึงขั้นต้องพกใบเกิดไปรับตัวทุกครั้งเลยเครียดมากเกิดมาทั้งทีอย่างแรกไม่เหมือนอาจารย์นางไม่มีด้าน นางไม่มีด้านนางหน้าไม่ยาวไอเป็นคนหน้ายาวแต่นางหน้าหน้าเหลี่ยมปานว่าหม่ำจกมกเลยนะคะนี่ เมื่อไหร่นี่อาปากที่ไอ้ฟันเหล็กเนี่ยเมื่อไหร่จะออกไม่รู้เห็นแล้วรำคาญอยากแงะออกจริงๆเลยนะคะโอเคไปแล้วก่อนที่นางจะขโมยโยเกิร์ตกินหมด บ๊ายบาย
เหมือนยิงลูกอะ
อ่ะ <laughs> ไม่ยอม stop อ่ะ กด stop